สวัสดีค่ะน้องหญิง อยู่อำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิค่ะ เดินโดนมาสนิเทือนะคะ นี่ค่ะจะเจอสี่ไอ้สามแยกไฟแดงนะคะ เอ่อไปภาคเหนือหรือไปเพชรบูรณ์ไปเสนีใดค่ะ หรือเขาเรียกว่าเส้นอำเภอหนองบัวระเวงนะคะ ฝั่งขวามือเนี่ยค่ะอำเภอหนองบัวระเวงค่ะ นครราชสีมาตรงไปค่ะ เจอสามแยกไฟแดงตรงไปก็คือเขาเมืองอำเภอจัตุรัสนะคะ แล้วทำบรรยากาศมาให้เมืองค่ะ นี่นะคะ อำเภอจัตุรัสเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดชัยภูมิ วันนี้วันหยุดค่ะกสิคือครืนนะจักหน่อยค่ะ เพิ่นกสิเดินทางกลับค่ะวันนี้วันจันทร์นะคะ วันพ่อแห่งชาตินะคะ ก็จะเดินทางกลับค่ะ คนเด็กกลับมาบ้านก็เดินทางกลับค่ะ ตรงไปนะคะ อันนี้ก็สีเป็นตัวเมืองชัยภูมิค่ะ ตัวเมืองชัยภูมินะคะ ก็จะเจอสามแยกไฟแดงอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ เข้าไปทางในก็จะเป็นโรงโรงเรียนนะคะ แล้วก็จะลงตลาดค่ะ หากก็จะตรงไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะมีสะพานข้ามทางรถไฟค่ะ อันนี้จะเป็นโลตัสชัยภูมิเอโลตัสอำเภอจัตุรัสนะคะ ตรงไป นี่ก็จะเป็นสะพานข้ามทาง รถไฟจังหวัด อำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิค่ะ เธอถ่ายบรรยากาศให้เมืองค่ะนี่ ข้ามทางรถไฟจะไปบัวใหญ่นะคะ ทางนี้ อีสานบนค่ะ เรียบร้อยค่ะ ออกจากเมืองแล้ว ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นโรงเรียนจัตุรัสวิทยาคารนะคะ ฝั่งซ้ายมือค่ะมองสะพานลอยทางหน้าค่ะ กสีถ่ายบรรยากาศเมืองชัยภูมิ มีซัมนี่นะคะ เมืองอำเภอจัตุรัสบัวพีอีกแล้ว อำเภอจัตุรัสมีประมาณนี้นะคะก็ถือว่าเมืองใหญ่อยู่นะคะ โอเคค่ะ น้องหญิงไปแล้ว เจอกันคลิปหน้า สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันที่นครราชสีมานะคะ